ท่านประธานที่เคารพคะก่อนใช้มาตรา 44 กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการต่างประเทศคัดค้าน ไม่ให้ใช้มาตรา 44 แก้ปัญหาพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ฟัง เมื่อออกมาตรา 44 แล้ว หน่วยงานอย่างกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงการต่างประเทศ สำนักงานอัยการสูงสุด แนะนำให้เจรจาให้สำเร็จอย่าให้เรื่องถึงอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ เพราะจะแพ้คดีพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่ฟังค่ะ จน Kingsgate ฟ้องร้องประเทศไทย ยิ่งไปกว่านั้นหลังบริษัท Kingsgate ฟ้องร้องประเทศไทยไปแล้ว สำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญที่สำคัญ เสนอให้ยกเลิกคำสั่งมาตรา 44 เพื่อไม่ให้ประเทศเสียหายไปมากกว่านี้พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ฟังค่ะ ดิฉันสงสัยว่าพลเอกประยุทธ์เสียสติไปแล้วหรือเปล่าคะ หน่วยงานสำคัญหลายกระทรวงทักท้วงทัดทาน แต่ก็ยังนิ่งเฉยไม่สะทกสะท้านใดๆ จนกระทั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอภิปรายในสภาถึง 5 ครั้งพลเอกประยุทธ์ก็ยังเพิกเฉยอีก เท่ากับว่าตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบันค่ะ มีการเตือนพลเอกประยุทธ์ทุกปี รวมแล้วมีการเตือนไม่ต่ำกว่า 5 ครั้ง เท่าไม่ต่ำกว่า 9 ครั้งค่ะ เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์จงใจกระทำความผิดซ้ำซาก ไม่รีบหาทางแก้ไขปล่อยให้คำสั่งมาตรา 44 จากคำสั่งชั่วคราว กลายเป็นคำสั่งชั่วนาตาปีค่ะ เมื่อไม่ระงับยับยั้งอย่างรวดเร็วทันการตามที่สำนักงานอัยการสูงสุดเสนอทำให้ปัญหาคดีเหมืองทองอัคราทับซ้อนบานปลาย เกิดความเสียหายให้กับประเทศ กระทบต่องบประมาณแผ่นดิน ประเทศเสี่ยงแพ้คดีอาจชดใช้ค่าเสียหายเป็นตัวเงิน และที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือพลเอกประยุทธ์ยังมีความพยายามที่จะหนีความผิดโดยการเอาทรัพย์สมบัติของชาติไปประเคนให้กับบริษัทเอกชน เพื่อให้ตนเองหลุดรอดจากคดีนี้ ท่านประธานที่เคารพคะในทางการเมือง เพื่อรักษาอำนาจพลเอกประยุทธ์ต้องการให้การคำนวณสสหาร 500 ค่ะ แต่เรื่องคดีเหมืองทองอัครานี้มันหาร 70 ล้านนะคะ หมายความว่าความเสียหายค่าชดใช้ใดๆก็ตาม หรือทรัพย์สมบัติชาติใดๆก็ตามที่ประเทศต้องจ่าย มันหารคนไทยทุกคนเท่าๆกันค่ะ เพราะข้อทัดทานต่างๆ ข้อทักท้วงมากมายที่หน่วยงานเสนอไป แต่ไม่เคยเข้าไปในหัวของพลเอกประยุทธ์เลย ท่านประธานที่เคารพคะปรากฏว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่รับฟังคำทัดทานของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะความเห็นของสำนักงานอัยการสูงสุดในฐานะทนายแผ่นดินที่ได้ให้ความเห็นไว้ จึงเกิดความเสียหายมากมายต่อมา แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศออกมาค่ะ แต่ก็ได้มีใบเสร็จ ความเสียหายที่เกิดจากการใช้มาตรา 44 ของพลเอกประยุทธ์แล้ว ใบเสร็จความเสียหายอันแรกคือการเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการระงับข้อพิพาทระหว่างราชอาณาจักรไทยกับบริษัท Kingsgate ปีงบประมาณ 2560 ถึง 2564 จำนวน 731,130,000 บาท ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไว้เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2561 แบ่งเป็นค่าจ้างที่ปรึกษากฎหมายวงเงิน 518 ล้านบาท ค่าจ้างผู้เชี่ยวชาญวงเงิน 99 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในชั้นอนุญาโตตุลาการ 25 ล้านบาท ค่าประชุมคณะกรรมการระงับข้อพิพาทไทย Kingsgate 4 ล้านบาท และวงเงินที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ไม่ทราบรายละเอียด ท่านประธานที่เคารพนี่ยังไม่มีผลว่าจะแพ้หรือชนะคดีนะคะพลเอกประยุทธ์ก็มาเบียดบังงบประมาณแผ่นดินไปใช้ในความผิดตัวเองแล้วเกือบพันล้านบาท ใบเสร็จความเสียหายที่2คือค่าภาคหลวงค่ะซึ่งเป็นรายได้ของแผ่นดินที่เก็บจากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำที่หายไปในช่วงที่พลเอกประยุทธ์มีคำสั่งปิดเหมืองอัคราในปี 2560 ถึงปัจจุบันคิดเป็นรายได้รัฐที่หายไปประมาณ600ล้านบาทต่อปีค่ะ พลเอกประยุทธ์ปิดเหมืองมาตั้งแต่ปี 2560 จนถึงวันนี้ 5 ปีเท่ากับว่ายอดค่าภาคหลวงที่พลเอกประยุทธ์ทำให้รายได้แผ่นดินหายไปจะอยู่ที่ราว 3,000 ล้านบาท ซึ่งค่าภาคหลวงที่รัฐจัดเก็บเป็นรายได้จริงๆนะคะอาจจะสูงกว่าที่ฉันคำนวณเฉลี่ยมาเพราะว่าค่าภาคหลวงจะมากหรือน้อยส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับมูลค่าทองคำในขณะนั้นด้วย ดิฉันต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ได้ชี้แจงต่อสภาเมื่อคราวที่แล้วทำให้ดิฉันได้ข้อมูลใบเสร็จความเสียหายของประเทศเพิ่มอีกหนึ่งรายการ นอกจากนี้ค่ะยังมีมูลค่าความเสียหายที่ประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบด้านเศรษฐกิจและสังคมต่อพนักงานของบริษัทและครอบครัวประชาชนในพื้นที่รวมถึงภาคธุรกิจเอกชนต่างๆในจังหวัดพิจิตรจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดใกล้เคียงอีกหลายหมื่นชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้ภาพลักษณ์ประเทศเสียหายกระทบต่อการลงทุนจากต่างประเทศและตอนนี้คนที่ก่อปัญหาใช้อำนาจป่าเถื่อนกับบริษัทเอกชนก็ยังอยู่ค่ะดิฉันก็ไม่แปลกใจที่หลายประเทศจะทยอยย้ายฐานการผลิตไปประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆในอาเซียนแทน ท่านประธานที่เคารพค่ะที่ดิฉันได้นำเรียนไปคือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะแต่หากในอนาคตมีคำชี้ขาดออกมาว่าไทยแพ้คดีไทยต้องชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินไม่ต่ำกว่า720ล้านเหรียญสหรัฐหรือเกือบ 30,000 ล้านบาทไทย อันนี้คือขั้นต่ำนะคะ แต่มีนักกฎหมายระหว่างประเทศหลายท่านค่ะได้ให้ความเห็นตรงกันค่ะว่าค่าเสียหายที่แท้จริงที่ไทยต้องจ่ายกรณีแพ้คดีอาจจะเฉียดสูงถึงแสนล้านบาทเมื่อเทียบเคียงกับกรณีคดีเหมืองทองของประเทศเวเนซุเอลา ซึ่งผู้ชี้ขาดค่ะเป็นคนเดียวกันที่ตัดสินคดีเหมืองทองอัคราให้กับประเทศไทย ท่านประธานที่เคารพคะยังมีค่าใช้จ่ายค่าชดเชยความเสียหายที่บริษัท Kingsgate ทำกับ บริษัทประกันความเสี่ยงทางการเมือง Zurich Australian Insurance ซึ่งศาลเมืองนิวเซาท์เวลส์นะคะได้ตัดสินแล้วว่าสิ่งที่รัฐบาลไทยทำกับบริษัท Kingsgate เป็นความเสี่ยงทางการเมือง และให้บริษัทจ่ายค่าประกันความเสียหายให้กับบริษัท Kingsgate ไป 55 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 1,700 ล้านบาท ซึ่งบริษัทประกันภัยดังกล่าวค่ะสามารถมาไล่เบี้ยเอาจากไทยในภายหลังได้ถ้าไทยแพ้คดีค่ะ ท่านประธานที่เคารพสภาพประเทศตอนนี้ค่ะมีหนี้สาธารณะทะลุ 10 ล้านล้านบาทแล้ว ปีหน้าเท่าหนี้ที่ซุกไว้ต่างๆ รวมถึงการกู้ขาดดุลงบประมาณปี 2566 ถ้าเศรษฐกิจไม่โตตามที่รัฐบาลคาดการไว้หนี้สาธารณะก็ปริ่มจะทะลุเพดาน ที่รัฐบาลเพิ่งแก้ขยายเป็น 70% ต่อ GDP แล้ว ถ้ามีภาระหนี้จากการแพ้คดีเหมืองทองอัคราที่อาจสูงถึงแสนล้านบาทอีกก้อน สภาพประเทศ กู้ทะลุเพดาน กู้ทะลุเพดานค่ะค่าโง่ทะลุแผ่นดินแบบนี้ ถามว่าพลเอกประยุทธ์จะเอาเงินจากที่ไหนไปจ่ายค่ะ ถ้าวันนี้พลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นชี้แจงและบอกว่าค่าใช้จ่ายทนาย ค่าเสียหายต่างๆพลเอกประยุทธ์จะยืมเพื่อนมาชดใช้เหมือนที่ท่านประวิตรยืมนาฬิกาเพื่อนมา ดิฉันก็จะหยุดอภิปรายตอนนี้เลยค่ะ และหลังจากนี้จะไม่มีใครลุกขึ้นอภิปรายเรื่องเหมืองทองอัคราอีก แต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดมันคือเงินภาษีของประชาชน มันคือทรัพย์สินของประเทศ มันคือเกียรติยศศักดิ์ศรี ของคนไทย เป็นผลประโยชน์ของประชาชน ดิฉันจึงยังต้องอภิปรายทวงถามความจริงอยู่